ตอนนี้เราอยู่กันในเกมนิเกะ เหตุการณ์ในกิจกรรมนี้จะเริ่มขึ้นระหว่างงานคอนเสิร์ตปีใหม่ที่นอยส์กำลังขึ้นแสดง นี่เป็นปีที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากมาย แต่ทุกคนก็ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ ซึ่งก็รวมถึงตัวนอยส์เองด้วย เธอเลยถือโอกาสนี้ขอบคุณผู้บัญชาการที่คอยอยู่เคียงข้างเธอมาตลอดด้วยการให้ดอกกุหลาบ และลงมาหอมแก้มผู้บัญชาการหนึ่งทีก่อนจะขึ้นไปแสดงต่อ พอเห็นแบบนั้นทีมเคาน์เตอร์ก็ตกใจกันใหญ่ ถึงขั้นจะพาผู้บัญชาการไปล้างหน้าถูหน้ากันเป็นเรื่องเป็นราวเสียงดัง พอเห็นว่าตัวเองเริ่มเป็นจุดสนใจ ผู้บัญชาการก็รีบเดินหนีออกมาจากงาน แต่เขากลับได้เจอกับสกาเลตที่แอบเข้ามาในอาร์คเพราะเธอไม่อยากดื่มคนเดียวเหงาๆในคืนสุดท้ายของปี เธอเลยแวะเข้ามาเพื่อจะได้ดื่มกับผู้บัญชาการ แต่พอได้ยินเสียงเพลงที่ดังมาจากคอนเสิร์ต สกาเลตก็พักการตามหาผู้บัญชาการแล้วนั่งดื่มเหล้าเคล้าเสียงเพลง แต่กลายเป็นผู้บัญชาการที่ผ่านมาเจอเธอเอง แต่ราพี่ก็ส่งข้อความมาว่าให้ผู้บัญชาการรีบหนีไปเพราะนิเกะคนอื่นๆ เริ่มรู้เรื่องที่น้อยหอมแก้มผู้บัญชาการแล้ว พวกเธอเลยกำลังตามหาผู้บัญชาการเพื่อที่จะได้หอมแก้มเขาบ้าง ซึ่งแอนนิสก็ห่วงผู้บัญชาการอย่างออกนอกหน้า ขณะที่เธอแย่งมือถือราพี่มาพิมพ์ว่าถ้าใครแตะต้องผู้บัญชาการเธอจะฆ่าทิ้งซะเลย พอเห็นว่าสถานการณ์เริ่มวุ่นวาย สกาเลตก็ชวนผู้บัญชาการไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกับเธอ ซึ่งก็แน่นอนว่าการดูพระอาทิตย์ขึ้นทั้งคู่จะต้องขึ้นไปบนพื้นผิว ทั้งสองคนจึงไปที่ลิฟต์แต่สกาเลตก็สังเกตเห็นดอกกุหลาบที่ผู้บัญชาการถืออยู่ ในช่วงเวลาแบบนี้ที่ของออร์แกนิกเป็นของหายาก ดอกกุหลาบที่ผู้บัญชาการได้มาและเป็นแค่ของปลอมเท่านั้น แม้แต่สกาเลตที่พเนจรไปทั่วพื้นผิวก็ยังไม่เคยได้เห็นดอกกุหลาบของจริงเลย จนเธอคิดจะถอดใจไม่ตามหามันแล้ว แต่สกาเลตก็บอกว่าที่เธอตามหาดอกกุหลาบไม่ใช่เพราะเธอชอบ แต่เป็นเพราะพี่ของเธอชอบต่างหาก แต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้ว ถึงแม้จะน่าเศร้าที่ตอนนี้สกาเลตต้องอยู่คนเดียว แต่เวลาสามารถเยียวยาความเจ็บปวดได้ทำให้ตอนนี้เธอโอเคดี จากนั้นทั้งสองคนก็ขึ้นมาถึงพื้นผิว และต้องเดินทางต่อกันอีก 2 ชั่วโมง เพื่อไปถึงจุดชมวิวของสกาเลตช่วงเวลาสิ้นปีที่อากาศหนาวแบบนี้ทำให้สกาเลตนึกถึงเรื่องราวในอดีต เธอเลยพูดถึงทีมประชิดตัวขึ้นมา ผู้บัญชาการไม่เคยได้ยินชื่อทีมนี้มาก่อน เพราะนิเกะรุ่นนี้ไม่มีการผลิตเพิ่มแล้ว ถึงแม้สกาเลตจะต้องทรมานกับการแปรเปลี่ยนจิตใจมาแล้วหลายครั้งจนเสียความทรงจำส่วนใหญ่ไป แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่เธอไม่สามารถลืมได้ สกาเลตเล่าย้อนกลับไปสมัยที่แรปเจอร์เพิ่งเริ่มต้นการรุกราน ในตอนนั้นพี่น้องสองคนได้กลายเป็นนิเกะรุ่นผลิตจำนวนมากรุ่นพิเศษ ในชื่อโรสกับสกาเลตพวกเธอเป็นสมาชิกทีมประชิดตัวที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียง 10 คนเท่านั้น และนี่ก็คือการประลองครั้งที่ 985 ของพวกเธอ ถึงแม้สกาเลตจะมีฝีมือเพลงดาบที่ดี แต่โรสก็ยังมีฝีมือเหนือกว่าและเป็นฝ่ายชนะทำให้ผลออกมาเป็นโรสชนะ 975 ครั้ง เสมอ 10 ครั้ง และไม่เคยแพ้ให้กับสกาเลตเลย ถึงอย่างนั้นโรสก็พยายามปลอบว่าที่เธอมีฝีมือสูงกว่าเพราะว่าเธอเป็นพี่ และเชื่อว่าสักวันสกาเลตจะต้องชนะเธอได้แน่ เพราะไม่มีดอกไม้ไหนจะเบ่งบานได้ตลอดกาลและไม่มีสิ่งใดอยู่เป็นนิรันดร์แต่เสียงลำโพงก็ดังขึ้นเพื่อเรียกให้นิเกะทีมประชิดตัวมารวมตัวกันที่สนามฝึก พอมาถึงพวกเธอก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่กองกำลังสหมนุษยชาติ ทีมประชิดตัวจะได้รับภารกิจแทรกซึมและทวงคืน เพื่อให้เป็นระบบเดียวกันกับที่ทีมเทพธิดาใช้อยู่ เจ้าหน้าที่คนนี้จึงมีสถานะเป็นผู้บัญชาการ ซึ่งเขาดูไม่พอใจนัก เพราะทีมประชิดตัวเป็นแค่นิเกะผลิตจำนวนมากรุ่นพิเศษ ขณะที่ผู้บัญชาการทีมเทพธิดาที่เคยเป็นทหารรับจ้างมาก่อนกลับได้สั่งการนิเกะระดับสูงกว่า และเขาก็ชอบที่จะถูกเรียกด้วยยศมากกว่า ในคลิปนี้ผมเลยจะเรียกเขาว่าร้อยโทนะครับ ส่วนโรสที่ทำคะแนนสูงสุดในการฝึกซ้อมจะมีสถานะเป็นหัวหน้าทีม เหมือนลิลิธในทีมเทพธิดา พออธิบายจบร้อยโทก็ให้ทุกคนกลับไปประจำที่ และเตรียมพร้อมออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงวันทำภารกิจ ทีมประชิดตัวทั้ง 10 คนก็ขึ้นยานพาหนะมุ่งหน้าไปที่หมายเพื่อทำภารกิจแรกของพวกเธอ สกาเลตตื่นเต้นที่จะได้ฆ่าแรปเจอร์ตัวเป็นๆแต่เหมือนว่าโรสจะไม่เชื่อแบบนั้น และพูดถึงลิลิธขึ้นมา ว่าเธอแข็งแกร่งขนาดที่ไม่ว่าจะไปที่ไหน ที่นั่นก็จะเหลือแต่ซากแรปเจอร์กระจัดกระจายไปทั่ว ซึ่งสกาเลตคิดว่าเป็นเพราะลิลิธนี่แหละที่ทำให้มีการสร้างนิเกะรุ่นผลิตจำนวนมากสำหรับต่อสู้ระยะประชิดแบบเธอขึ้นมาแต่โรสคิดว่าในภารกิจแรกลิลิธก็คงกังวลไม่ต่างจากพวกเธอที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่เคยรู้จัก โดยเดิมพันด้วยการปกป้องทุกสิ่งที่เธอรัก เหมือนกับโรสที่เป็นตอนนี้ เพราะลิลิธก็เคยเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่โรสรู้ว่าความกังวลนี้จะอยู่เพียงชั่วคราว เพราะโลกนี้ไม่มีอะไรจีรัง จากนั้นพวกเธอก็มาถึงที่หมาย ทุกคนประจำตำแหน่งและเข้าสู่สนามรบ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นภารกิจแทรกซึม แต่พอมีแรปเจอร์ขวางทางอยู่ทำให้ร้อยโทสั่งให้ทีมประชิดตัวเข้าการต่อสู้พวกมันตัวใหญ่มหึมา น่ากลัวกว่าที่พวกเธอเคยเจอในการฝึกจำลอง จนไม่มีใครกล้าพุ่งเข้าใส่ฝูงแรปเจอร์แม้แต่คนเดียว พวกเธอเสียกำลังใจ เพราะพวกเธอไม่มีปืนด้วยซ้ำ ในมือมีแค่ดาบเล่มเดียว จะเอาอะไรไปสู้กับแรปเจอร์ตัวใหญ่ยักษ์ได้ แม้แต่สกาเลตที่เมื่อกี้บอกว่าอยากสู้ก็ยังตัวหนักอึ้ง แต่โรสกลับพูดขึ้นมาว่าในสถานการณ์แบบนี้ใช้ดาบได้เปรียบกว่าปืน เพราะปืนหากยิงไม่โดนก็มีค่าเป็นศูนย์ แต่ดาบถึงจะไม่เข้าเป้า 100% แต่ก็ยังสร้างความเสียหายได้บ้าง และดาบยังเท่กว่าปืนอีกด้วยว่าแล้วโรสก็เป็นคนแรกที่พุ่งใส่ฝูงแรปเจอร์ เธอฆ่าแรปเจอร์หลายตัวได้ในพริบตาและท้าทายสกาเลตว่าหากเธอกลัวแรปเจอร์กระจอกพวกนี้ เธอก็คงไม่สามารถชนะการประลองได้ พอได้ยินแบบนั้นสกาเลตก็บอกว่าเธอไม่กลัวและพุ่งเข้าฝูงแรปเจอร์ตามพี่สาวไป พวกแรปเจอร์มีการเคลื่อนไหวที่ซ้ำซากเหมือนกับที่เธอเคยเห็นในการจำลองทำให้เธอชนะมันได้ในทันที เมื่อเห็นว่าแรปเจอร์ไม่ได้น่ากลัว ทีมประชิดตัวที่เหลือก็เข้าร่วมการต่อสู้ทำให้ภารกิจแรกของพวกเธอที่แทบไม่มีโอกาสสำเร็จจบลงอย่างสวยงามโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลย หลังจากนั้นทีมประชิดตัวก็ถูกส่งไปทำภารกิจแทรกซึมและชิงสถานที่สำคัญกลับมาได้อีกนับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะรอดมาได้ สมาชิกทีมประชิดตัวเริ่มล้มตายในการต่อสู้ แต่ความสำเร็จของพวกเธอก็ทำให้ทีมประชิดตัวกำลังจะได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการทำให้พวกเธอจะสามารถขอความช่วยเหลือจากทีมอื่นได้ และจะได้ใช้อุปกรณ์ที่ดีขึ้น แต่สถานการณ์ในตอนนี้คือมนุษยชาติกำลังเข้าขั้นวิกฤตทำให้เสบียงที่ต้องส่งมาให้ทีมประชิดตัวมาสายเป็นอาทิตย์แล้ว ทีมประชิดตัวยังคงออกทำภารกิจอย่างต่อเนื่องยิ่งภารกิจยากขึ้น สมาชิกภายในทีมก็ยิ่งสนิทกันมากขึ้นด้วย ในภารกิจหนึ่งพวกเธอต้องหาที่พักค้างคืน คนอื่นๆที่คุยกันหัวเราะเป็นระยะ เป็นช่วงเวลาที่เงียบสงบจนสกาเลตกลัวว่าพวกเธอจะลืมว่าตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างภารกิจ อาจจะฟังดูใจร้าย แต่โรสรู้ว่าสกาเลตเป็นห่วงทุกคนขนาดไหน โรสเลยบอกว่าแค่มีสกาเลตคอยระวังอยู่ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวและถึงคนอื่นๆจะทำตัวตามสบายแต่พวกเธอยังคงพกดาบติดตัวว่าแล้วโรสก็หยิบแก้วใบเล็กๆ2ใบออกมาจากกระเป๋าแล้วชวนสกาเลตดื่มเหล้าด้วยกันพอได้ยินแบบนั้นสกาเลตก็ตกใจเพราะพวกเธอไม่ควรดื่มเหล้าระหว่างภารกิจแต่โรสก็ยังเทเหล้าและส่งแก้วให้สกาเลตอยู่ดีเพราะดื่มเหล้าแก้วเล็กๆแค่นี้ไม่ทำให้พวกเธอเมาอยู่แล้วหลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งสกาเลตก็ยอมดื่มมันเป็นเหล้ากุหลาบกลิ่นหอมแต่สกาเลตกลับคายทิ้งเพราะมันขม โรสเลยดื่มที่เหลือเองโดยความเป็นนิเกะทำให้ความทรงจำของพวกเธอหายไปโรสเลยถามว่าสมัยเป็นมนุษย์พวกเธอเคยดื่มด้วยกันหรือเปล่าแต่สกาเลตก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะเธอจำได้แค่ว่าพวกเธอเป็นพี่น้องกันเท่านั้นซึ่งโรสก็สงสัยว่าทำไมนี่ถึงเป็นเรื่องเดียวที่พวกเธอทั้งคู่จำได้เพราะเท่าที่รู้คือหากไม่ใช่รุ่นกริมพอเป็นนิเกะแล้วความทรงจำก็น่าจะหายไปหมดสกาเลตเลยคิดว่าบางทีความเป็นพี่น้องนี้อาจจะเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันถูกลบเป็นสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันหายไปโรสเลยแซวว่าถ้าไม่ใช่ว่าเป็นพี่น้องที่รักกันมากก็ต้องเกลียดกันมากแน่ๆว่าแล้วเธอก็ดื่มเหล้าที่เหลือจนหมดก่อนจะทิ้งตัวนอนลงกับพื้นการได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระเหมือนก้อนเมฆที่เคลื่อนตัวไปเรื่อยนี่แหละคือความฝันของโรสซึ่งสกาเลตคิดว่ามันเป็นเป้าหมายที่ไม่เข้าท่าเอาซะเลยโรสเลยเล่าว่าเธอได้ถามคนอื่นๆว่าถ้าจบสงครามแล้วจะไปทำอะไรกัน คนหนึ่งตอบว่าจะนอนอืดสักสัปดาห์อีกคนตอบว่าจะต้มซุปหม้อใหญ่ๆแล้วซดให้หมด อีกคนตอบว่าจะอ่านการ์ตูนทุกเล่มที่อยากอ่านและอีกคนตอบว่าอยากให้ทีมประชิดตัวมีชื่อเสียงและไปทำภารกิจร่วมกับทีมเทพธิดาแน่นอนว่าทุกคนก็อยากให้สงครามนี้จบลงสักทีแต่มันยังไกลความจริงมากความฝันที่จะได้ร่วมงานกับทีมเทพธิดาเลยดูมีโอกาสมากกว่าว่าแล้วโรสก็ถามว่าแล้วสกาเลตอยากจะทำอะไรหลังจากคิดอยู่พักหนึ่งสกาเลตก็ตอบว่าเธออยากประลองกับโรสโดยไม่สวมเกราะป้องกันโรสเลยถามว่าการได้ประลองกับเธอเป็นความฝันที่เข้าท่าตรงไหนเพราะมันฟังดูงี่เง่าสุดๆไปเลยรอบๆทุกคนยังคงคุยกันอย่างสนุกโรสเลยคิดจะชวนทุกคนมาดื่มด้วยกันสกาเลตเลยสงสัยว่าทำไมอยู่ๆโรสถึงได้หมกมุ่นกับการดื่มเหล้าขึ้นมาโรสตอบว่าเพราะการได้ดื่มกับคนอื่นมันสนุกเธอเลยคิดจะชวนทุกคนไปดื่มพร้อมดูพระอาทิตย์ขึ้นในวันปีใหม่ด้วยกันจะได้ให้เป็นรางวัลที่ทุกคนพยายามเต็มที่ในปีที่ผ่านมาด้วยซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่เธอจะบ่มเหล้าที่ได้มากับเสบียงอีกสัก 2-3 เดือนแต่สกาเลตคิดว่ามันน่าจะขมจนดื่มไม่ได้เลยมากกว่าครับ
When the time comes, leaves will fly with the wind. Will it also take my memories for me? Buried so deep, never touched any light. The light that was high in the sky.